สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะเจอ แต่ไม่ได้ตระหนักถึงผลกระทบของมัน นั่นคือโซ่ตรวนแห่งความสมบูรณ์แบบ ท่านเคยรู้สึกบ้างไหมครับว่า ไม่ว่าจะทำอะไรแล้วต้องให้สมบูรณ์แบบ ต้องไม่มีทิฏฐิ ต้องให้คนอื่นประทับใจ ต้องให้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าท่านเคยรู้สึกแบบนี้ ท่านอาจจะกำลังติดอยู่ในกับดักที่สังคมสร้างขึ้น กับดักที่เรียกว่า perfectionism หรือความเป็นคนสมบูรณ์แบบ ก่อนที่เราจะเข้าไปลึกกัน ผมอยากให้ท่านเข้าใจก่อนว่า ความสมบูรณ์แบบที่เราพูดถึงในวันนี้ ไม่ใช่การที่เราทำงานให้ดีที่สุด หรือมีมาตรฐานในการทำงาน แต่เป็นแนวโน้มที่จะตั้งมาตรฐานสูงเกินจริง และประเมินคุณค่าของตัวเองผ่านผลลัพธ์ที่ต้องไม่มีทิฏฐิ โดยมักจะมาพร้อมกับความกลัวความล้มเหลว และความคาดหวังจากภายนอก ลองดูกันครับว่าสังคมปัจจุบันสร้างกับดักอะไรบ้าง ข้อแรก มาตรฐานทางความงาม สื่อต่างๆบอกเราว่าเราต้องหน้าตาแบบไหน ต้องมีรูปร่างแบบไหน ต้องแต่งตัวอย่างไร ถึงจะเป็นคนสวย คนหล่อ คนที่มีค่า ข้อที่ สอง ความสำเร็จในอาชีพและการเรียน เราถูกสอนมาว่าต้องได้เกรด เอ ต้องเรียนจบมหาวิทยาลัยดัง ๆ ต้องทำงานในบริษัทใหญ่ ๆ ต้องมีเงินเดือนหลักแสน ถึงจะเป็นคนประสบความสำเร็จ และข้อสุดท้าย ภาพลักษณ์ในโซเชียลมีเดีย เราต้องโพสต์รูปสวยๆ ต้องมีไลค์เยอะๆ ต้องดูมีความสุขตลอดเวลา ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าชีวิตเราสมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้คือภาพลวงตาของความสมบูรณ์แบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่พออยู่ตลอดเวลา แล้วเมื่อเราติดกับดักแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่ออารมณ์และจิตใจของเรา ผลกระทบข้อแรกครับ โรควิตกกังวล เมื่อเราคิดว่าต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ เราจะกังวลตลอดเวลาว่าจะทำพลาดหรือเปล่า คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา เราจะผิดหวังคนอื่นหรือเปล่า ความกังวลนี้จะกัดกินจิตใจเราทุกวัน ผลกระทบข้อที่ สอง ภาวะซึมเศร้า เมื่อเราไม่สามารถทำตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ เราจะรู้สึกผิดหวังในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า รู้สึกหดหู่ และอาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ ผลกระทบข้อที่ สาม ครับ การเสพติดความสำเร็จและความเห็นใจจากภายนอก เราจะต้องการคำชมจากผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ได้รับเราจะรู้สึกไม่มีค่า เราจะกลายเป็นคนที่พึ่งพาความคิดเห็นของคนอื่น มากกว่าที่จะฟังเสียงจากข้างในตัวเราเอง ผลกระทบข้อที่ สี่ การวิจารณ์ตัวเองสูงเกินไป เราจะเป็นคนที่โหดร้ายกับตัวเองที่สุด ด่าตัวเองทุกครั้งที่ทำผิด ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง พูดกับตัวเองในแบบที่เราไม่เคยพูดกับใครแบบนั้น และผลกระทบสุดท้ายครับ ภาวะหมดไฟ เมื่อเราพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ เราจะใช้พลังงานมากเกินไป จนในที่สุดร่างกายและจิตใจจะล้า เราจะรู้สึกเหนื่อยหน่าย ไม่อยากทำอะไร นี่คือสิ่งที่นักวิจัยเรียกว่า burnout งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนที่มีแนวโน้มเป็นคนสมบูรณ์แบบสูง มีโอกาสประสบปัญหาทางจิตมากกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขาผูกคุณค่าของตัวเองกับการไม่ผิดพลาด แต่ความจริงแล้วการผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบได้ ต่อไปเรามาดูกันว่า ความสมบูรณ์แบบจำกัดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมอย่างไร ข้อแรกครับ เมื่อเรากลัวความล้มเหลวเราจะไม่กล้าลองสิ่งใหม่ การสร้างสรรค์ต้องอาศัยการทดลอง การลองผิดลองถูก แต่ถ้าเรากลัวที่จะผิด เราจะติดอยู่กับสิ่งที่เราทำได้แล้ว ไม่กล้าออกไปสำรวจดินแดนใหม่ ข้อที่ สอง เมื่อเราไม่กล้าเสี่ยง นวัตกรรมจะหยุดนิ่ง นวัตกรรมเกิดจากการคิดนอกกรอบ การทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แต่ถ้าเราต้องการความแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่เคยก้าวออกจากกรอบเดิม ข้อที่ สาม ครับ เมื่อเราพยายามควบคุมทุกอย่างเกินไป เราจะขาดความไหลลื่นและสัญชาตญาณ บางครั้งความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยวาง เมื่อเราไม่พยายามบีบบังคับ แต่ให้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และข้อสุดท้าย เมื่อเราโฟกัสที่ผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการ ความคิดสร้างสรรค์จะหดตัว ความคิดสร้างสรรค์เกิดในกระบวนการ ในการเล่น ในการสำรวจ แต่ถ้าเราคิดแต่เรื่องผลลัพธ์ เราจะไม่ได้สนุกกับการสร้างสรรค์ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ล้วนมีช่วงเวลาที่ผิดพลาด และทำอะไรไม่สมบูรณ์แบบเพื่อค้นหาความคิดใหม่ พวกเขาไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ได้ ตอนนี้เรามาพูดถึงพลังของความไม่สมบูรณ์แบบกัน การยอมรับข้อบกพร่องคือแหล่งพลังอันแท้จริง ข้อแรก ความเปราะบางคือความกล้าหาญ นักวิจัยชื่อดรบรีเน่ บราวน์ได้ทำการศึกษาและพบว่าคนที่กล้าเปิดเผยความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง คือคนที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและแท้จริง เพราะความเปราะบางทำให้เราเป็นมนุษย์ ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าสามารถเข้าถึงเราได้ เมื่อเราแสดงความเปราะบาง เราให้โอกาสคนอื่นที่จะเข้ามาใกล้ชิดกับเราได้ ที่จะเข้าใจเราที่จะช่วยเหลือเราได้ ข้อที่ สอง การเมตตาตัวเอง ดีกว่าการวิจารณ์ตัวเอง เมื่อเราผิดพลาด แทนที่จะด่าตัวเองไม่หยุด ลองเปลี่ยนมาเข้าใจและให้อภัยตัวเอง บอกกับตัวเองว่าทุกคนต้องผิดพลาด นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ฉันจะทำดีกว่านี้ในครั้งต่อไป แทนที่จะด่าตัวเองว่า โง่ แย่ ไร้ค่า ทำอะไรไม่ได้เลย การเมตตาตัวเองจะทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้น และทำให้เรากล้าลองผิดลองถูกมากขึ้น ต่อไปเรามาเรียนรู้จากความผิดพลาดและความล้มเหลวกัน ความผิดพลาดคือข้อมูลย้อนกลับ มันบอกเราว่าวิธีไหนไม่ได้ผล เราควรปรับปรุงตรงไหน เราควรเปลี่ยนแปลงอย่างไร แทนที่จะมองเป็นความล้มเหลว ลองมองว่าเป็นข้อมูลที่มีค่า ที่จะช่วยให้เราทำดีขึ้นในครั้งหน้า การเรียนรู้เชิงลึกมักเกิดขึ้นจากการสะท้อนจากความล้มเหลว มากกว่าความสำเร็จ เพราะเมื่อเราสำเร็จ เรามักจะไม่ค่อยไปทบทวนว่าทำไมถึงสำเร็จ แต่เมื่อเราล้มเหลว เราจะหาสาเหตุ จะวิเคราะห์ จะเรียนรู้ และจะปรับปรุง ความล้มเหลวยังสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ เมื่อเราผ่านความล้มเหลวมาแล้ว เราจะรู้ว่าเราสามารถผ่านมันไปได้ เราจะไม่กลัวความล้มเหลวมากเกินไป เพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้หมายความว่าจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ความไม่สมบูรณ์แบบคือโอกาสสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรามีแนวคิดแบบเติบโต เราจะมองความล้มเหลวว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เราจะไม่ติดอยู่กับความผิดพลาด แต่จะใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนา ความไม่สมบูรณ์แบบทำให้เราเป็นมนุษย์มากขึ้น และเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ลึกซึ้งขึ้น เราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่อง เมื่อเรายอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง เราจะเข้าใจข้อบกพร่องของคนอื่นมากขึ้นด้วย ทุกช่วงเวลาของความไม่สมบูรณ์แบบ คือประตูสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน เมื่อเรารู้ว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ เราจะเปิดใจรับการเรียนรู้ เราจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เราจะพร้อมที่จะเติบโต ตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไมคนเราถึงแสวงหาการยอมรับจากมุมมองทางจิตวิทยาครับ รากฐานมาจากวิวัฒนาการและสังคม ในอดีตสมัยที่มนุษย์ยังอยู่ในยุคหิน การถูกปฏิเสธจากกลุ่ม หมายถึงการตาย เพราะมนุษย์คนเดียวไม่สามารถอยู่รอดได้ ต้องอาศัยกลุ่ม ต้องอาศัยชุมชน เพื่อหาอาหาร เพื่อป้องกันตัวจากอันตราย สมองของเราจึงวิวัฒน์มาให้ต้องการ การเชื่อมโยงและการยอมรับจากผู้อื่น แม้ว่าในปัจจุบันเราจะไม่ได้อยู่ในยุคหินแล้ว แต่สมองของเรายังคงทำงานแบบเดิม ยังคงต้องการการยอมรับ ยังคงกลัวการถูกปฏิเสธ ในด้านพื้นฐานทางอารมณ์ ความรู้สึกว่าเรามีคุณค่า มักจะขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้รับการยอมรับในวัยเด็ก อาจจะส่งผลให้เราโตมาเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ หรือเป็นคนที่พยายามทำให้คนอื่นพอใจตลอดเวลา ที่เรียกว่า people pleaser ถ้าในวัยเด็กเราได้รับรักแบบมีเงื่อนไข ได้รับรักเฉพาะเมื่อเราเป็นเด็กดี เฉพาะเมื่อเราได้คะแนนสอบดี เฉพาะเมื่อเราทำตามที่ผู้ใหญ่ต้องการ เราจะเรียนรู้ว่าเราต้องสมบูรณ์แบบถึงจะได้รับความรัก เราต้องไม่ผิดพลาดถึงจะมีคุณค่า และความคิดนี้จะติดกับเราไปจนโต แม้ว่าเราจะรู้ดีว่ามันไม่ถูกต้อง แต่มันฝังลึกในจิตใต้สำนึกของเราทำให้เราต้องการการยอมรับจากผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อหลุดพ้นจากโซ่ตรวนแห่งความสมบูรณ์แบบ ข้อแรกครับ ตระหนักรู้ในตัวเอง สังเกตดูว่าเราคิดอย่างไรกับตัวเอง เวลาที่เราทำผิดพลาด เราพูดกับตัวเองยังไง เราตั้งเป้าหมายแบบไหน มันสูงเกินจริงหรือเปล่า เรากลัวความล้มเหลวมากเกินไปหรือเปล่า เราใส่ใจความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า การตระหนักรู้เป็นขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนแปลง ข้อที่ สอง ฝึกการเมตตาตัวเอง เมื่อเราทำผิดพลาด ลองพูดกับตัวเองแบบที่เราพูดกับเพื่อนสนิท ด้วยความเข้าใจ ด้วยความอ่อนโยน บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร ทุกคนต้องผิดพลาด นี่เป็นโอกาสให้เรียนรู้ ครั้งหน้าจะทำดีกว่านี้ แทนที่จะด่าตัวเองว่า โง่ แย่ ไร้ค่า ทำอะไรไม่ได้เลย ข้อที่ สาม ตั้งเป้าหมายแบบยืดหยุ่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายที่ต้องสมบูรณ์แบบ ลองตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่ทำได้ และยอมรับว่าอาจจะมีสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผน อาจจะต้องปรับแผน อาจจะต้องหาทางใหม่ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว ข้อที่ ห้า เรียนรู้จากความผิดพลาด แทนที่จะหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ลองเรียนรู้จากมัน ถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ เราจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นในครั้งหน้า อะไรที่เราทำได้ดีแล้วควรเก็บไว้ อะไรที่ควรปรับปรุง ข้อที่ หก สร้างระบบสนับสนุน หาคนที่เข้าใจเรา คนที่ยอมรับเราในแบบที่เราเป็น คนที่ไม่ตัดสินเรา แต่ให้กำลังใจเรา เพราะการมีคนที่เข้าใจและสนับสนุนเรา จะช่วยให้เรารู้สึกมั่นคงมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นมากเกินไป ข้อที่ เจ็ด ฝึกความกตัญญู สังเกตดูสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น วันนี้อากาศดี ได้กินข้าวอร่อย มีคนยิ้มให้ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ความกตัญญูจะช่วยให้เรามองเห็นความดีที่มีอยู่แล้วในชีวิต ไม่ต้องไล่ตามความสมบูรณ์แบบ ข้อที่ แปด ลดการเปรียบเทียบ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย ที่คนอื่นแสดงแต่ด้านดีของชีวิต จำไว้ว่าทุกคนมีปัญหา ทุกคนมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เขาไม่ได้เอามาโพสต์ เราเห็นแค่ส่วนที่เขาอยากให้เราเห็น ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ข้อที่ เก้า ลองทำสิ่งที่ไม่เก่งแต่สนุก ลองทำกิจกรรมที่เราไม่เก่ง แต่รู้สึกสนุก อย่างการเต้น การร้องเพลง การวาดรูป โดยไม่ต้องคิดว่าจะต้องเก่ง แค่สนุกกับการทำ สนุกกับกระบวนการ สิ่งนี้จะช่วยให้เราเรียนรู้ว่า ค่านิยมของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การเก่ง แต่อยู่ที่ความสุข อยู่ที่การเรียนรู้ อยู่ที่การเชื่อมโยงกับตัวเอง และข้อสุดท้ายให้เวลาตัวเอง การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในข้ามคืน ให้อดทนกับตัวเอง ยอมรับว่าจะมีวันที่เรากลับไปคิดแบบเดิม จะมีวันที่เรายังวิจารณ์ตัวเอง จะมีวันที่เรายังต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่นั่นเป็นเรื่องปกติ ที่สำคัญคือ เราต้องกลับมาเตือนตัวเอง กลับมาฝึกใหม่ กลับมาเมตตาตัวเอง เรื่อยๆ จนกว่าจะกลายเป็นธรรมชาติ ผมอยากให้ท่านลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆนี้ครับ ในสัปดาห์หน้า ลองทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ท่านไม่ได้คาดหวังว่าจะสมบูรณ์แบบ อาจจะเป็นการทำอาหารจานใหม่ โดยไม่ต้องการให้อร่อยสุดๆ แค่อยากลองทำดู อาจจะเป็นการเขียนในไดอารี่ โดยไม่ต้องการให้ลายมือสวย หรือเนื้อหาลึกซึ้ง แค่เขียนสิ่งที่คิด อาจจะเป็นการออกกำลังกาย โดยไม่ต้องการให้ท่าทางสวย หรือได้ผลเร็ว แค่ขยับร่างกาย สิ่งที่ท่านจะได้รับจากการทำแบบฝึกหัดนี้คือ ความรู้สึกที่เบาสบาย เพราะไม่มีแรงกดดัน ไม่มีความคาดหวังที่สูงเกินไป ท่านจะได้สัมผัสกับความสนุกในกระบวนการทำ ไม่ใช่ในผลลัพธ์ และท่านจะได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบ ก็สามารถมีความสุขได้ ผมอยากให้ท่านเข้าใจว่า การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พยายาม ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำอะไรแบบไม่ใส่ใจ แต่หมายถึงเราจะทำอย่างเต็มที่ แต่ไม่ผูกติดกับผลลัพธ์ เราจะตั้งเป้าหมาย แต่ยืดหยุ่นได้ เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาด แต่ไม่โทษตัวเอง เราจะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แต่ไม่ต้องการความเห็นใจจากทุกคน นี่คือความสมดุลที่ดีระหว่างการมีมาตรฐานกับการยอมรับความเป็นมนุษย์ การออกจากโซ่ตรวงแห่งความสมบูรณ์แบบ จะทำให้เราได้รับอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากความกลัว อิสรภาพจากความกังวล อิสรภาพจากการต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น เราจะได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ได้สำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเหลว เราจะมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับคนอื่น เพราะเราไม่ต้องแสดงเป็นคนสมบูรณ์แบบ เราแสดงเป็นตัวเราเอง พร้อมกับข้อบกพร่องและจุดแข็ง และคนอื่นจะรักเราในแบบที่เราเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เราแสดง เราจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะไม่กลัวที่จะคิดนอกกรอบ ไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ ไม่กลัวที่จะทำผิด เราจะได้สัมผัสกับความสุขที่เกิดจากการทำ ไม่ใช่จากการได้รับการยอมรับ ความสุขที่มาจากภายใน ไม่ใช่จากภายนอก ความสุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่ความสุขชั่วครู่ ในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันที่เราต้องเอาชนะคนอื่น หรือต้องสมบูรณ์แบบ ชีวิตคือการเดินทางของการเรียนรู้ การเติบโต การสำรวจ และการเชื่อมโยงกับตัวเองและคนอื่น ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ การยอมรับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเดินทางได้อย่างเบาสบาย มีความสุข และมีความหมาย ผมอยากให้ท่านจำไว้ว่า ท่านมีคุณค่าในตัวของท่านเอง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ท่านทำ ไม่ใช่เพราะความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะการยอมรับจากคนอื่น แต่เพราะท่านเป็นมนุษย์ที่มีชีวิต มีหัวใจ มีความรู้สึก ที่สามารถรัก สามารถใส่ใจ สามารถเรียนรู้ สามารถเติบโตได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว นั่นก็มีค่ามากแล้ว ท่านไม่ต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีคุณค่า ท่านมีคุณค่าอยู่แล้ว ในแบบที่ท่านเป็น ณ ตอนนี้ วันนี้ ผมหวังว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ จะช่วยให้ท่านเข้าใจถึงพลังของความไม่สมบูรณ์แบบ และช่วยให้ท่านเริ่มปลดปล่อยตัวเอง จากโซ่ตรวนแห่งความสมบูรณ์แบบที่บีบคั้นจิตใจของท่าน จำไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความเมตตาต่อตัวเอง แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้นะครับ